สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาเป็นข่าวสารประจำวันกันวันนี้วันเสาร์ที่ 2 เดือนตุลาคม พศ 2565 อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับสำหรับข่าวสารของทีมรักของเราเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็มีเรื่องของบอสเป๊ปที่ออกมาแถลงก่อนเกมนะครับที่จะเจอกับไบรตันในวันนี้ที่เอติฮัดสเตเดียมก็แถลงหลายๆเรื่องเกี่ยวกับกุนซือของทางไบรตันความพร้อมของทีมความคืบหน้าอาการบาดเจ็บต่างๆแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวหยิบยกมาให้ฟังกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของทางโมเดลอาคันจีนะครับที่ล่าสุดไปเปิดใจกับสื่อนะครับอย่าง Mail Plus นะครับถึงเรื่องความรู้สึกในการย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็การได้เล่นที่แอนฟิลด์เจอกับลิเวอร์พูลนั่นเอง <coughs> ปิดท้ายกันที่เรื่องของเออร์ลิง haaland นะครับก็เป็นในส่วนของเอเย่นนะครับที่ มีการพูดเหมือนอารมณ์ให้ความหวังว่าก็หวังว่าซิตี้จะยื่นสัญญาปรับปรุงสัญญาใหม่กับ haaland รวมไปถึงคิดว่า haaland น่าจะเป็นนักเตะคนแรกที่มีมูลค่าในการย้าย ถึง 1,000 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับนี่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้าได้เสมอสำหรับโฆษณาต่างๆก็ติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับช่องทางสุดท้ายในการ support ช่องสนับสนุนช่องนะครับก็จะเป็นเรื่องของนี่เลย <coughs> นะฮะเป็นเรื่องของทาง Membership Supporter นะครับฝั่งซ้ายมือ150 บาทต่อเดือนมี1ระดับเท่านั้นนะครับก็มีอีโมจิให้กดมีป้ายหลังชื่อนะครับแล้วก็ลูกเล่นใหม่ล่าสุดของทาง YouTube เมื่อวานถ้าใครได้ดูไลฟ์นะครับก็จะเห็นมีการ donate จากทาง Super Chat Super Sticker ในส่วนของไลฟ์นะแต่ว่าในคลิปนะครับที่ไม่ใช่ไลฟ์เนี่ยก็สามารถไปกดเป็น Super Thanks ได้นะครับ Super Thanks ก็จะมีให้ donate เหมือนกันนะครับก็เลือกได้ว่าจะ เป็นราคาไหนนั่นเองนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ2ช่องทางนี้ในการ support ช่องนั่นเองนะครับโอเค เราไปเริ่มกันเลยนะฮะกับ ความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้ผมขอเริ่มด้วย session การฝึกซ้อมล่าสุดก่อนเลยก็แล้วกันนะครับของขุนพลทัพเรือใบสีฟ้าเมื่อวานนี้เป็น session วันศุกร์ที่ 21 นะครับก็เป็น session ก่อนที่เราจะเตะกับไบรตันในวันนี้นั่นเอง นะครับนี่ก็มาคุมซ้อมเองนะครับปกตินะครับไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาคนข้างหลังเห็นเงาลางๆก็เป็นแจ็คกรีลิชนะครับมาเนลอาคันจียิ้มแย้มสดใสนะครับแล้วก็นี่นะครับเป็น squad ทั้งหมดที่มาร่วมฝึกซ้อมกันนะครับก็มีทั้งแข้ง senior ตัวจริงรวมไปถึงพวกดาวรุ่งที่มาปะปนแล้วก็ถูกดันขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับลุงสกอตคาร์สันนะฮะบิน save โชว์อีกแล้วนะครับอาเก้โฟเดนนะครับเอเดซอนเออริง haaland นะครับริยาดมาเรสโคพาเมอร์วิลสันเอสแรนนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลเรือใบสีฟ้าก่อนจะเปิดรังเอทิฮัดสเตเดียมเจอกับทางเจ้านกนางนวลไบรตันนั่นเอง นะครับทีนี้มาในส่วนของแถลงก่อนเกมจริงๆใครได้ดูไลฟ์พรีวิวก่อนเกมเมื่อคืนก็จะได้ฟังบทสัมภาษณ์เต็มไปแล้วนะครับใครอยากฟังบทสัมภาษณ์เต็มอาจจะต้องย้อนไปฟังไลฟ์คลิปไลฟ์เมื่อคืนนะครับก็อันนี้จะหยิบยกมาในส่วนที่มันน่าสนใจเท่านั้น ประเด็นแรกนะครับก็เป๊ป พูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บ ของแข้งหลายๆคนทั้งคายวอลเกอร์จอห์นสโตนคาวินฟิลิปนะครับก็เป๊ปบอกว่า เรื่องของวอลเกอร์เนี่ยเขาเองยังไม่ได้คุยกับหมอมากนักนะครับแต่หวังว่าวอลเกอร์นั้น เรียกว่าจะหายทันแล้วก็ได้ไปบอลโลกนะครับถ้าหากได้รับเลือกแล้วก็หายทันนั่นเองนะครับในส่วนของทางจอห์นสโตนล่าสุดกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมแล้ว2 session 2 วันก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์นั่นเองโดยเป๊ป confirm ว่าจอห์นสโตนจะมีรายชื่ออยู่ใน list ในการเจอกับไบรตันวันนี้แน่นอนนะครับอาจจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรอกนะครับแต่ว่าคงจะได้อยู่บนม้านั่งสำรองแน่ๆสำหรับจอห์นสโตนนะครับในส่วนของคาวินฟิลิปเป๊ปก็บอกว่าฟื้นตัวได้ดีเช่นกันนะครับแต่ก็ยังต้องใช้เวลาในการรักษาตัวเหมือนกับทางคายวอลเกอร์นั่นเอง นะฮะทีนี้เรื่องต่อไปก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับทางกุนซือคนใหม่ของไบรตันอย่างเดอแซบี้นะครับนักข่าวก็ถามเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเป๊ปก็บอกว่าเราเองเคยพบกันมา 2-3 ครั้งนะครับส่วนใหญ่เวลาเจอกันก็จะพูดคุยกันเรื่องฟุตบอลนะครับผมเองมีความสุขนะครับที่เดอแซบี้ได้ย้ายมาอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับมาทำงานคุมทีมพรีเมียร์ลีกผมเพิ่งเห็น2เกมล่าสุดที่เขาคุมไบรตันนะเขาเล่นในแบบที่เขาต้องการเล่นจริงๆแล้วก็เขาจะส่ง Impact ในลีกอังกฤษอย่างแน่นอนผมเนี่ยโทรไปแสดงความยินดีกับเขาตอนที่เขาย้ายมารับตำแหน่งที่ไบรตันด้วยและหลังจากนั้นเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันอีกนะครับเป๊ปย้ำบอกว่าวิธีการเล่นของ เดอแซบี้เนี่ยนะครับเป็นวิธีการเล่นที่น่าทึ่งนะครับเขาเองนี่ประสบความสำเร็จนะครับในแบบฉบับของตัวเองดูได้จากซาซูโอโลนะเป็นตัวอย่างไม่ว่าคุณภาพจะเป็นอย่างไรถ้าคุณเชื่อในบางสิ่งนะครับในแบบที่คุณต้องการจะเล่น 100% เนี่ยคุณก็จะทำได้และมันจะประสบความสำเร็จนะครับเขาเป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับผู้จัดการทีมทุกๆคนไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรในทุกที่ที่เขาไป กับไบรตันนะครับที่เขารับช่วงต่อจากแกรมพอตเตอร์ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับทีมเขาก็เรียกว่ามี dynamic ในการเคลื่อนที่ได้ดีนะครับตอนที่ไม่มีบอลด้วยผู้เล่นที่น่าทึ่งอย่างแม็กอลิสเตอร์นะครับมาร์สปัตกาวกรอฟนะครับทั้งหมดมีคุณภาพที่น่าทึ่งในการเล่นกับพื้นที่เล็กๆและคุณก็ได้เห็นแล้วแหละว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างกับการเล่นกับลูกฟุตบอลนะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่เป๊ปพูดถึงกุนซือคนใหม่ของไบรตันอย่างเดอแซบี้นั่นเอง นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ <coughs> ในส่วนที่น่าสนใจนะครับเป็น2เรื่องเพราะว่าเมื่อวานเป๊ปออกมาให้สัมภาษณ์ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นออกมาตอบประมาณ 5-6 ประเด็น จริงๆมันมีนอกเหนือจากนี้ใครอยากฟังเต็มๆก็ย้อนไปฟังได้ในไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับพรีวิวก่อนเกมนั่นเอง นะฮะโอเคไปกันที่ข่าวต่อไปประเด็นต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของทางมาเรลอาคานจีที่ล่าสุดออกไปเปิดเผยเปิดใจนะครับถึงเรื่องในการที่เขาได้ย้ายมาสวมเสื้อเรือใบสีฟ้าแล้วก็ความรู้สึกในการได้ไปเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยในเกมล่าสุดที่เราแพ้มา 1-0 นะครับอาคานจีเนี่ยเปิดเผยเปิดใจกับทางสื่ออย่างทาง Mail Plus นะครับก็ประเด็นแรกเนี่ยพูดถึงความรู้สึกในเรื่องของการย้ายมายังแมนซิตี้นะครับอาคานจีบอกว่าความรู้สึกในการย้ายมายังแมนซิตี้เนี่ยคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงท้ายตลาดซื้อขายนะครับแล้วก็ทุกอย่างดำเนินการผ่านเอเย่นต์ของผมแต่ก่อนที่ดีลจะเกิดขึ้นนั้นเออร์ลิง haaland ได้ส่งข้อความมาหาผมบอกว่าเขาเองเนี่ยได้ยินบางอย่างเกี่ยวกับตัวผมนะครับแมนซิตี้ได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของอาคานจีนะครับเกี่ยว พูดกับ haaland นะครับสอบถาม haaland เกี่ยวกับเรื่องของมานูเอลอาคานจีด้วยนะครับและ haaland ก็บอกว่าไม่รู้ว่าพวกเขาจะจริงจังกับพี่กับคุณหรือเปล่านะในการซื้ออาคานจีมาร่วมทีมเนี่ยนะครับอาคานจีก็ตอบกลับไปบอกว่าเขาเองก็มีความกระตือรือร้นมากเหมือนกันที่จะย้ายมาแมนซิตี้แต่ว่าเขาเองก็ต้องระมัดระวังในสถานการณ์นั้นนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ต้องการให้เกิดความหวังขึ้นสำหรับตัวเองมากเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทันใดนั้นมันก็เกิดการย้ายเกิดขึ้นนะครับผมก็มาอยู่ที่แมนซิตี้และผมก็มีความสุขมากจริงๆผมได้เล่นร่วมกับทีมแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์นะครับเหมือนเขาอารมณ์ประมาณพูดว่าแบบ ได้ย้ายมาร่วมทีมแล้วก็ได้เล่นเลยอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์เพราะเขาคิดว่าเขาคงจะได้เล่นอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะเหมือนแบบเขามีศักยภาพเขาบอกว่าผมรู้ว่าผมทำได้นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่าผมพร้อมตั้งแต่วันแรกที่มาถึงสโมสรและผมพยายามแสดงให้โค้ชเห็นผมดีใจที่เขาเห็นอะไรบางอย่างและเขาก็ชอบมัน นะครับ <coughs> อีกหนึ่งความรู้สึกที่เขาเปิดเผยก็คือเป็นเรื่องในการไปเล่นที่แอนฟิลด์เกี่ยวกับบรรยากาศ นะครับอาคานจีบอกว่าก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยตอนที่เดินไปวอร์มร่างกายเนี่ยมันสนามมันเงียบมากๆไม่มีเสียงโห่ไม่มีอะไรทั้งนั้นผมพูดกับเออร์ริงว่า ผมว่ามันแปลกๆนะครับผมคาดไว้ว่าคนจะเยอะมากๆเสียงต้องดังมากและมีอารมณ์ต่อต้านพวกเราแน่นอนแต่มันกลับไม่รู้สึกอะไรเลยผมคุยกับริยาดอีกคนนึงนะครับเขาเองนั่งอยู่ข้างๆผมผมก็ถามเขาว่ามันเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอบรรยากาศน่ะนะครับทุกคนพูดถึงบรรยากาศที่แอนฟิลด์แบบว่ามันยิ่งใหญ่มากมันกดดันมากและผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นแบบนั้นเลยจริงๆเขาบอกให้ผมรอจนกว่าเกมจะเริ่มนะครับจากนั้นมันก็เหมือนกับบรรยากาศที่แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับอาคารจีบอกโดยเฉพาะในครึ่งหลังนะครับตอนนั้นโหเสียงดังมากจริงๆแต่ไม่ดังเท่าที่ดอร์ทมุนด์นะ ไม่ดังเท่าที่ Signal Iduna Park นะเขาบอกแต่มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมผู้คนที่อยู่ใกล้สนามเนี่ยคงจะได้รับบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขาและผมชอบที่จะเล่นที่นั่น นะครับนี่เป็นการเปิดใจของอาคันจีถึง2เรื่องนะครับจากตัวเขานั่นเอง ปิดท้ายกันที่เรื่องของเออร์ลิง haaland นะครับล่าสุด นะฮะเอเย่นของ haaland นะครับอย่างทางราฟาเอล่า ปิเมนตานะครับก็เหมือนออกมาให้สัมภาษณ์มาพูดกับสื่ออย่าง Sky Sports นะครับเขาเองเนี่ยนะฮะบอก ถูกถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าฉีกสัญญาของนักเตะ ดาวดังชาวนอร์เวย์นะครับก็ทางเอเย่นคนนี้เนี่ยก็บอกว่าเรื่องค่าฉีกสัญญาเนี่ยเงื่อนไขนั้นเนี่ย haaland ของ haaland เนี่ย เขาเองคงจะไม่สามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้มากเท่าไหร่นะครับเขาแต่แน่นอนว่า haaland เป็นผู้เล่นระดับท็อปเป็นผู้เล่นชั้นนำนะครับแล้วก็เรื่องตรงนั้นเนี่ยเงื่อนไขต่างๆมันเป็นความลับสำหรับพ่อของเขานะครับแต่แน่นอนใช่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาจริงๆที่ทำกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และมันก็มีผลบังคับใช้ปี 2024 ในราคา 200 ล้านยูโรนั่นเองนะครับราฟาเอล่า ปิเมนตานะครับยังได้บอกด้วยว่าเขาเชื่อว่าเออร์ลิง haaland เนี่ยนะครับกองหน้าของแมนซิตี้จะเป็นผู้เล่นคนแรกที่มีความสำเร็จในการย้ายทีมด้วยมูลค่าสูงถึง 1,000 ล้านปอนด์ โอ้ตัวเลข 1,000 ล้านปอนด์100 ล้านปอนด์นี่ก็ว่าเวอร์นะ 1,000 ล้านปอนด์นี่มันโอ้โห เกินคนไปไหม นะครับ อีกทั้งนะครับราฟาเอล่า ปิเมนตาเนี่ยยังได้พูดเหมือนให้ความหวังแฟนๆซิตี้ด้วย นะครับถึงเรื่องความเป็นไปได้ในเรื่องของการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของ haaland กับซิตี้นะครับทางเอเย่นคนนี้เนี่ยบอกว่าฉันหวังว่า จะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าพวกเขาต้องการพูดคุยกันในวันนี้เรื่องของสัญญาฉบับใหม่ในการแก้ไขสัญญาใหม่เนี่ยเราเองก็คงจะมีความสุขทำไมมันจะไม่ดีล่ะนะครับมันดีเสมอ ก็เอาสิ ก็แก้สิ ก็ต่อเลย <laughs> นะฮะมาพูดอย่างนี้ก็ ให้ความหวังอ่ะนะครับ แต่ก็ พูดแอบ contrast กันเหมือนกันนะมาพูดเรื่องค่าตัวในการย้าย 1,000 ล้านปอนด์แต่ว่ามาพูดเรื่อง <laughs> ต่อสัญญากับซิตี้นะหรือจะต่อสัญญากับซิตี้แล้วมีเรียกว่าไงมีค่าสัญญาใหม่ เป็นมูลค่า 1,000 ล้านปอนด์อะไรอย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้คงจะมีคนมาฉีกอะนะครับพันล้านปอนด์นี่มัน โคตรระ แพงโคตรระแบบเป็นไปได้ยากอะนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบางทีการให้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้มีมูลความจริงอะไรเยอะขนาดอาจจะเป็นการพูดแซวพูดหยอกพูดเป็นสีสันอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าไอ้เม็ดเงินจำนวนนั้นเนี่ยมันก็ <laughs> เป็นไปได้ยากจริงๆนะครับอ่ะ confirm เวลาการแข่งขันสำหรับเกมคืนนี้ที่ซิตี้จะเปิดรังเอเดียสเตเดียมเจอกับทางไบรตันนะครับ 3 ทุ่มตรงนะครับเราจะเจอกับทางเจ้านกนางหนวดนะครับไบรตันนั่นเองก็ไบรตันผลงาน5 เกมหลังสุดชนะแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็ เสมอ 2 แพ้ 2นะเสมอที่ผลดีสุดของเดซบี้เนี่ยก็คือการเสมอกับลิเวอร์พูล 3-3 และหลังจากนั้นก็แพ้ 2 เกมนะเบรนท์ฟอร์ดแพ้สเปอร์แพ้เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็มาเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมล่าสุดนะครับสถิติต่างๆ match fact ต่างๆ สามารถย้อนไปฟังได้ในคลิปไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่ลงลึกแล้วก็คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะหมดเวลาแล้วสำหรับผมนะครับในการรายงานข่าวใน YouTube Channel TCityzens ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ Come on City.